เดือนนี้คนหวั่นเกรงว่าอาจจะเกิดวันเผาหรือวันแล้งจัดเผาง่าย เราเพิ่มมาตรการครับ ให้รางวัลการแจ้งหรือการนำจับ คนที่เผาป่า ถามว่าจ่ายเมื่อไหร่ เมื่อพนักงานสอบสวนรับดำเนินคดีก็คือท่านมีตัวผู้กระทำผิดมา จ่ายทันทีในวันนั้น 10,000 บาทครับ เพื่อที่จะเกิดการ คิดหนักว่าอย่าเผาดีกว่าเดี๋ยวโดนจับ หรือกลุ่มคนที่2รู้ว่าใครเผาแต่จะทำยังไงดีนะ แจ้งมาเลยครับ ทุกอย่างทุกมาตรการเพื่อให้เชียงใหม่มีการเผาที่น้อยลง มีฝุ่นมีควันที่น้อยลง ให้คนเชียงใหม่หายใจสะดวกครับ